นายดิกศรัทธาจะบวชเหรอลูก ครับ ถ้าบวชด้วยศรัทธาพ่อก็ยินดีนะ ศีลห้าข้อของพระพุทธเจ้า นายดิกรู้ไหมว่าได้แก่อะไรบ้าง ข้อ 1 ว่าพรือ ห้ามปลาพลัด ห้ามน้ำคลอง
ไอ้ไร
ห้ามปลาพลัด
โอ้ มันว่างามกาสัตว์ อาจารย์กวางจะไปแปลเอง
ข้อ 2 ห้ามลักทรัพย์ ข้อ 2 ว่าพรือก็ ห้ามลักทรัพย์ ห้ามปรับปรับ
ห้ามลักทรัพย์
ข้อ 3 ห้ามปลิ้นปลุกและปลุกเงิน ไอ้ไรก็ว่า
ห้ามบิดรถเครื่องบนพื้น
คำได้รุ่นและศีลข้อ 3 ห้ามผิดลูกเมีย ปลุกเงิน ผู้อื่น ข้อ 4 ห้ามปลดปลดปลดแปลด ห้ามพูดปดปดแปด ครับ ข้อ 5 ลูก ห้ามปลื้มปลุกปลาปลาเปล่า ไอ้ไรก็ว่า
ห้ามดื่มสุรากับผัดกะเพรา
เฮ้ย ไม่กว้าง ต่ำจุดโจนมัดอยู่เตะ
คำว่าหวย มึงเชื่อกู คนเราถ้าหมกมุ่นอยู่กับหวย หมกมุ่นกับเบอร์แล้วเสียหาย เบอร์ถ้าภาษาพระหรือว่าภาษาที่ถูกต้องก็อย่างหวย แต่มึงอย่าลืมว่าไอ้คำว่าหวยนี่มันเป็นศูนย์รวมแห่งความฉิบหาย ศูนย์รวมแห่งความฉิบหายเพื่อ มึงลองสะกดแลนี่ หอหีบ วอแหวน ยอยักษ์ หวย ถึงหอหีบมึงรู้ไหมมาจากไหน หอหีบมาจากคำว่าหายนะ นั่น แปลว่าบ่อเกิดแห่งความฉิบหาย วอแหวน วินาศ หแหวนก็พัง ยอยักษ์ ยับเยิน รวมกันแล้วเนียนแจ๊กๆ แต่ถึงมึงไปซื้อพรือหวย โอ้ จริงนะ คำพูดยังที่มายังเป็น ยกตัวอย่างว่าตำรวจ ตอเต่า สระงำ รอเรือ วอแหวน จอจาน ตอเต่าไอ้ไร ตอเต่าคือการตรวจตรา สระงำ อำนาจ วอแหวน วินัย รอเรือ รอเรือ ระเบียบ รอเรือก่อนวอแหวนนี่ จอจาน พิจารณา โอ้ หอนคำพูดยังที่มาเป็น มันตีนนะ ถึงตีน คำว่าตีน คำว่าตีน ตอเต่า ตอเต่าอะไร ตอเต่าเตะ โอ้ แต่ถึงสระอี สระอี ถีบ แต่นอหนู ยืนเลยลูก โอ้ จริง คำพูดยังที่มาเป็น กูได้รู้แล้ว จริงนี่กูเพิ่งเข้าใจว่าตดไซอันใดเหม็น อะไรก็คำว่าตด กูรู้แล้วว่าไซอันใดเหม็น ใช่ มึงลองสะกดแล ตอ ดอ ตด แต่เหม็นพรือ แล้วมึงแลตอกับว่าเหม็นนี่ตายอยู่แล้ว ถึงบวกดอเข้าไปแล้วไม่เหม็นพรือ อ๋อ จริง โอ้ย หนุ่มจัง ออกกูถ้าครูไม่ยีกอกเด็กตอนโรงเรียนชั้น 2 ป่านนี้รวยแล้ว แต่ซอยเอ็นครู